สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะเพื่อมาดู กรีนคอสครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนใดที่ปลูก green cos ขายนี่หรือว่าขาย green cos ง่ายเนี่ยสบายเลยนะครับ เพราะ green cos เนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักมากๆอ่ะวันนี้ผมจะมาดูครับว่า green cos ในแต่ละฤดูเนี่ยมันชอบแบบไหนยังไงสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ซึ่งก็หลายปีแล้วแหละอ่ะวันนี้จะพามาดูครับ green cos อันนี้ขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูครับ หน้าหนาวแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆขายผักกันราคาเท่าไหร่ครับ ของผมก็เหมือนเดิมครับ ตลอดทั้งปีราคาเดียวหนึ่งร้อยแค่นั้นแหละครับ ใครจะถูกจะแพงผมก็ร้อยเดียว อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ช่วงนี้บ้านผมอากาศค่อนข้างหนาว หนาวบุรีรัมย์มันหนาวไม่นานหรอกครับ ผักมันก็แลดูสวยหน่อย อ่ะทีนี้มาดูนะครับ green cos เวลาเพื่อนๆปลูก หลายๆคนบอกปลูก green cos ไม่สวยเลย ยืดมั่ง ไม่เป็นแบบไม่ได้ดั่งใจว่างั้นเถอะ ต้นไม่โต อ่ะทีนี้ผมพามาดูครับว่า สาเหตุที่ green cos ไม่โต เอาต้นยืดก่อนดีกว่า สาเหตุที่เขายืดเพราะว่าอะไร green cos เป็นผักสลัดที่ต้องการแดดมากนะครับ ถ้าแดดน้อยเนี่ย ยืดแน่นอน อย่างเช่นฤดูฝนเนี่ยของผมยืดไหมยืด แต่ผมก็ขายทั้งยืด อย่างช่วงนี้เพื่อนๆภาคใต้เนาะ ฝนตกอยู่แน่นอนครับ ถ้า green cos จะยืดไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ green cos มีพันธุ์ที่ไม่ยืดนะครับ แต่ถ้าผมตอนนี้เนี่ย ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย พันธุ์ที่ไม่ยืด ผมไม่มีติดตัวอยู่ ทีนี้มาดูครับ อย่างโรงเรือนของเราเนี่ย มันจะมีส่วนที่โดนแดดมากกับโดนแดดน้อย ของผมตรงนู้นในมุมนู้นน่ะ โดนแดดน้อยเนี่ยเฉียงนิดนึงเนี่ย ผมก็จะใส่ red oak พอ red oak โดนแดดน้อยได้ แต่ถ้าเวลาโดนแดดน้อย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสีเขาจะไม่เข้มแค่นั้นเองครับ แต่สำหรับ green oak ไม่ได้ <laughs> green cos ไม่ได้นะครับ เพราะ green cos เนี่ย ตรงเนี้ยจะโดนแสงมากเลยเนี่ย ตรงนี้เฉียดไปตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยของผมที่ไม่ปลูก ถุงดำรั่วครับ น้ำมันก็เลยไหลออก ผมก็เลยไม่ได้ปลูก ไม่ได้เปลี่ยน รอเปลี่ยนเป็นรุ่นต่อไปเลย green cos ที่เพื่อนๆปลูกอยู่ สาเหตุที่ยืดอย่างแรกเลยคือแสงไม่พอ อาจจะสแลนหนา อ่ะ ถ้าเกิดโดนแดดทั้งวันแล้ว สแลนมีผลนะครับ ผมใช้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมใส่คาไว้ทั้งปีครับ ถ้าเป็นฤดูฝน ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆใส่พลาสติกคลุมคลุมทับด้านบนเลย แค่นั้นครับ สแลนก็คาไว้เหมือนเดิม ซึ่งของผมเนี่ย ไม่ได้ใช้ อ่า พลาสติกคลุมโรงเรือนมาสองปีแล้วครับ เพราะฝนมันหนัก เอ้ย ฝนมันหนัก ลมมันแรง ผมอยู่กลางทุ่งนาครับ วันนี้ก็มีหมอก อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ ถ้าผมใส่ไปถึงหลังคาจะเป็นเด็กก็ช่างครับ มันก็จะปลิวขาด แล้วผมก็ต้องควักเงินซื้อ ควักเงินซื้อทุกๆปี ปีละครั้งสองครั้ง ผมก็เลยไม่ใส่ แต่ใส่ดีกว่านะ ปลูกง่ายกว่า อีกอย่างหนึ่งจำนวนต้นต่อกล่อง อย่างผม ผมปลูกกล่องปลาแซลมอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผักชนิดไหนก็ช่าง เดี๋ยวผมพาดูเลยเนี่ย ผมก็จะปลูกเท่ากันหมดเนี่ย แปดต้นหมดเลย อืม อันนี้ยังไม่โตเต็มที่หรอกครับ เพราะผมสะดวกทำคลิปตรงนี้ ดูนะครับ ถ้าจำนวนต้นมันมีผลยังไงอะพี่ เดี๋ยวให้ดูราก รากก็ปกติ ถ้าผักอายุมากเพื่อนๆดูรากออก อย่างผมแปดต้นเนาะ อันเนี้ยมันยังไม่โตเต็มที่นะครับ มันก็จะแน่นแล้ว ถ้วยก็แทบจะแตกแล้ว ถ้าเป็นสิบเอ็ดต้นคือยัดตรงกลางอีกหนึ่ง สอง สามเนี่ย เขาไม่มีพื้นที่ พอผักสลัดเนี่ย พื้นที่ในการรับแสงไม่พอ แน่นอนครับ พืชทุกชนิด เขาใช้แสงในการสังเคราะห์แสง ถ้าไม่พอเขาก็จะยืดหาแสง ยืดหาแสง เขาก็จะยาว อันนี้ก็อีก อีกเหตุผลหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกรีนคอสหรอกครับ กรีนโอ๊กก็เหมือนกัน ถ้าจำนวนต้นเยอะเกินไป ยืดแน่นอน ฟินเลย์ก็เหมือนกัน จำนวนต้นเยอะเกินไปก็ไม่สวยนะ จำนวนต้นต่อกล่องมีผลครับ กล่องกุ้งหกต้นก็พอ ถ้าเพื่อนๆเจาะเกินมาแล้ว หรือซื้อรังที่เขาเจาะมาเยอะ รูตรงกลางนะครับ เอาอะไรก็ได้ครับ เทปหรืออะไรก็ช่างไปปิด อย่าให้แสงมันทะลุผ่านไปได้แค่นั้นนะครับ ก็โอเคเลย จำนวนต้น สายพันธุ์ แล้วก็แดด อย่างที่สามก็คือปุ๋ยให้เพียงพอครับ แค่นั้น ปุ๋ยแต่ละเจ้าใส่ต่างกัน อย่างของผมใส่แค่ครั้งเดียว ผมใส่ตอนปลูกเลย เพราะว่า สิบสี่ วันผมลงกล่องจริง จริงๆช่วงเนี้ย ผักมันโตเร็ว ไม่ถึง สิบสี่ วันหรอกครับ เอาแค่เพื่อนๆคิดว่า ต้นพันธุ์ที่เราอนุบาลเนี่ย มันมาลงกล่องแล้วมันไม่ตาย ก็ไปปลูกได้เลยครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวก็ปล่อยเลย ผมไม่วัดค่าน้ำนะครับ ผมปลูกใช้น้ำธรรมชาติ ลูกสวนก็น้ำประปา น้ำบาดาลก็ปลูกกัน แค่นั้นนะครับ เราจะดูได้ยังไงว่าปุ๋ยพอไม่พอ ดูรากไม่ได้นะครับ ปุ๋ยน้อยรากก็สวยนะครับ ปุ๋ยเยอะมากเกินไปเนี่ยรากไม่สวย แต่กรีนคอสมันจะมีอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดขอบใบไหม้ของกรีนคอสมันจะต่างจากตัวอื่น ถ้ามันไหม้เนี่ยใบใหญ่ๆอย่างนี้ก็ไหม้ ใบนี้ก็ไหม้ ใบนี้ก็ไหม้ด้วย ลักษณะใบไหม้แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ลักษณะใบไหม้อย่างนี้ แต่อันเนี้ยเหตุผลที่ใบไหม้ตรงเนี้ย ลมมันพัดตัวนี้ฮะ พัดมาโดนเสียดสี มันก็เลยดูเหมือนไหม้ จริงๆมันไม่ใช่เพราะเหตุผลปุ๋ยนะ มันโดนอันเนี้ย โดนผ้าแยงผม มันไหม้ มันไหม้โดยรวมเลยนะครับ มันไหม้ไม่ใช่ไหม้ตรงกลางอย่างเดียวนะฮะ มันไหม้ทั้งหมดเลยเนี่ย เกือบทั้งหมด อันนี้คือปุ๋ยมากเกินไป วิธีการถ้าไม่วัดค่าน้ำอย่างผม ถ้าปุ๋ยมากเกินไปเพื่อนๆเปิดฝา ตักน้ำในเนี้ยออกสักสองขัน แล้วก็ตักน้ำเปล่า เติมเข้าไปคืนสองขัน แค่นั้นครับ มันก็จะเจือจางลง ง่ายๆแค่นั้นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ขอบใบไหม้ที่เป็นเพราะว่าเพื่อนๆสเปรย์น้ำ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไหม้เฉพาะตรงกลางซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะครับ จะไหม้เฉพาะตรงกลาง อันเนี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะว่าสเปรย์น้ำอย่างเดียว อาจจะเป็นเหมือนผมตอนเนี้ย ซึ่งหมอกมันหนา และมันก็มีน้ำแบบน้ำค้างเกาะเต็มเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ น้ำค้างเกาะเต็ม จากนั้นเจอแดดแบบแดดแรงๆเลย มันไม่ค่อยค่อยๆมานะ มันเป็นแดดแรงเลย มันก็จะทำให้เป็นใบไหม้ได้ แต่ตรงนี้น้อยครับที่จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะเพื่อนๆใช้สเปรย์หมอก ใช้น้ำฉีดตอนที่อากาศร้อนมากกว่า มันก็จะเป็นใบไหม้ตรง ส่วนใหญ่จะเป็นไหม้ตรงกลาง อีกอย่างหนึ่งผมลืม ผมพูดไม่หมด เพราะผมไม่ได้มีสคริปต์หรอก ปุ๋ยที่บอกพอไม่พอ ดูอีกอย่างที่ดูสายตาก็คือใบเขาจะเงาเงา ใบจะเงาเนี่ย ถ้าใบเงานี่คือเออปุ๋ยถึงแล้วแหละ มันไม่ได้เป็นเฉพาะตัวเดียวนะครับ เนี่ยใบเงา มันก็จะทุกอันนะฮะเนี่ย อย่าง Butterhead Green Oak ก็เงา Finlay ก็แลดูเงา Red Oak ยังเงาเนี่ยฮะ อันนี้คือปุ๋ยถึง ถ้าปุ๋ยมากเกินไปก็อย่างที่ผมบอกปุ๋ยมากเกินไปเนี่ย ตัวอื่นจะดูยากมาก แต่ถ้าเป็นตัว Green Cos เนี่ยดูง่าย เพราะว่าขอบใบเขาจะไหม้ซะส่วนใหญ่ อย่างนั้นเลย ทีนี้ปัญหาหลักๆ Green Cos ส่วนใหญ่ที่เราปลูกก็คือแค่นั้นนะฮะ ต้นยืด หลักๆเลยต้นยืดแต่น้ำหนัก ทีนี้เมล็ดพันธุ์ดีไม่ดีมันเป็นยังไงก็คือมันงอกกับไม่งอกแค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แล้วหลายๆคนก็จะ fix ต้องเป็นตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ แต่ถ้าถามผม จะเลือกเมล็ดพันธุ์ให้เหมาะกับฤดูแค่นั้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยที่ใช้ที่ต่างกันอ่ะบางคนวัดค่าน้ำบางคนไม่วัดค่าน้ำตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ มันต่างกันอย่างของผมผมไม่วัดค่าน้ำผมก็ปลูกไปเลยใส่ปุ๋ยรอบเดียว ถึงเวลาผมก็มาเดินเก็บขายแค่นั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้มีอะไรยากสำหรับผมอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนมาดู กรีนคอสปัญหาที่เจอกับเขา แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วลูกค้าต้องการอย่างง่าย ข้อดีคือมันหนัก มันหนักมากกรีนคอสเนี่ยดูพวกนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าต้นอายุมากเพื่อนๆก็จะดูออกดูจากใบตรงกลางมันจะมาแน่นๆนะนี่มันมาได้อีกเยอะเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเพื่อนๆคนใดต้องการปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ